สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้เรามาเจอรถคนดัง อยู่ข้างทางจอดทำอะไรไม่รู้ค่ะ จอดรับเด็กหรือเปล่าเนี่ย จอดทำอะไรกันเหรอคะ
จอดรับเมียจ้า
จอดรับเด็กเหรอ อุ๊ย
มาจากไหน
เธอ <laughs> มาพอกันโดนมาเธอ
อะไร กำลังได้อาบน้ำ
สมพ่อและแม่มือหนีงามอยู่
เพิ่งไปอาบน้ำมาจากบ้าน
<laughs> กำลังสิไปบ่นี่
แม่
มาเมื่อคืน
อืม
อืม พี่มาส่ง
ไปฉีดยามา
ย่างหยัง
ติดมากัด
โอมากัด
ยา บ่มีดอก
กำลังสิไปบ่นี่
เออ
ไปไหนมา
ไปแต่ มาแต่บุรีรัมย์
เนี่ย
มาแต่ชุมพวง
บัส
เอาอะไรรถเกี่ยวไปลงกึง
ไปไกลดี
ขากลับมามาทางใด
ก็มาทางชุมพวง
เออขากลับแวะมาให้ในเด้อขากลับมา
อยู่ตรงไหน
ไปคนเดียวนี่นะ
ใกล้ดม
แม่จะดง
ตั้งกินข้าวอยู่ในรถ
อู้
ถ้าเสร็จเดี๋ยว ถามถ้ามาทางนั้นเดี๋ยวโทรบอก
มันมาเด้อเด้ บางทีก็ตีสามตีสี่ ผ่านนั่นน่ะ
อืมถ้าเบิ่งกัน
มันอยู่ตรงไหนของชุมพวง เขาไปข้างใน
สี่แยกแม่นบ่ ถ้าหาไปนี่เฮาเลี้ยวขวา
แมนเขาก็เลี้ยวขวา
อืม
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวซ้าย บ่มีป่าจ้า
วันนี้สิลงไปไสอีกวันนี้
ไปหมองเก่าอะเด็ก
แล้วก็มาลงนี่นะ
อืม
อืม
บ่ลงอยู่นี่ก็ลงไอ้อิหยัง แถวบ้านให้ห่วง
รู้รู้สึกว่าช่วงนี้เมียเธอไม่ได้ไดผมเลยเนาะ <laughs> ผมไม่ค่อยตรงเลย
อย่าว่า
<laughs> อืม
พวง อยู่ตรงไหน ร้านไหน
เลี้ยวขวา
พวงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปไกลไหม
อืม ไม่ไกล
อยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ตาถามตาดมมาแล้ว อืม
อะไรอยู่ตรงไหน
เอาถุงนี้หน่อย
ถ้าให้เขาถ้าเขาส่งเดี๋ยวให้เขาส่งมาให้
อ๋อบ่ได้ไปเอาเอง อันใหญ่อยู่บ่
อะไรอยู่ตรงไหน
บ่ใหญ่ดอก สภาพเจ๊ของเราช่วงนี้ <laughs>
เป็นตัวโซโครกมากเลย
อืม
อย่าเรียก อย่าเรียกเจ๊เถอะ
อืม
เขามาส่งของเก็บเงิน โอ้ดูผัวเมียนี่ไหม
เอี่ยง แล้วเรา
ในงานครัวต้าเป็นไงบ้าง ฮะ เป็นยังคือประพาน
ดาราขี่กระปุย
ใครดารา
เดี๋ยวเอาตังค์มาร้อยหนึ่ง
โอ้
จ่ายค่าคนขับรถ
เอามีอยู่ร้อยหนึ่งเลย
ตรงกับตรงโพดขอร้อยหนึ่งก็ให้ร้อยหนึ่ง
เราก็มีร้อยหนึ่งแค่นั้นเรามีให้สามร้อย
อย่ามาเถอะ
จ่ายค่าข้าวแล้วก็เลี้ยงไอติมพวกไอ้รุง
คนเงินเบิดดิ
เหลืออยู่ร้อยเดียว
ปวดหัว
เอาอะไรไปทำ ก็เลย เลี้ยวซ้ายไปไกลไหม ชุมพวงอ่ะ
เขาเลี้ยวขวา
ห้ากิโลเลี้ยวขวาไปเส้นประทาย
เจ พวกดาวก็มาจากเศรษฐไทยเด้
เส้นประทาย
อืม มันถึงสามแยกชุมพวงแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวเออบแมน
ไปเส้นประทายไหม
แต่ถ้าผมต้องเลี้ยวซ้ายดิ
ใช่ใช่โอ้มันอีกนานนะวะ
แล้วรถสับเปลือเป็นไงบ้าง
อ่ามีข้าง สบายกว่า
อาบน้ำซักผ้า
พอลูกน้อง
หรือซักจะฝุ่นเลย
ลูกน้องก็ให้
ถ้าอันนี้
ด้วย
เอากลับไปซักยุบ
แล้วก็ทำอยู่บ้านจะดมอีก
เออ
โอ้
เงินก็ให้อีก
เงินให้อีก
อีกก็ตีนอีก
ตีนอีก
มันหักหลังอีก
หักหลังอะไรอ่ะ
ได้
เรายังไม่ได้ส่งงวดเราเลยมันยังไม่งวดเรา ไม่เป็นหาเดี๋ยว บอกแม่มึง บอกพ่อกับแม่ พี่แม่มึงอีเจี๊ยรถพ่วงเนี่ย
โอ้ยยังเออเจ
ดู
ว่ามันจะไปอัน
เหรอ
ดูเจ๊จ๋ามาจากบ้าน
ให้ไปส่งอยู่บขสสิคืออยู่หรอ
เออ ทำไมไม่ไปส่งมกสเนาะ เวลาเขา
ดูน้ำแน่
กระเป๋าเงินนี่กระเป๋าซาแนลนั่น
นั่งแล้วนั่นเนี่ย
นึกว่ากระเป๋าเงิน
ซาแนลอยู่
ดูไปขนของมาจากบ้าน นี่ยังอยู่
ครีม
เอออันนี้โรแมนครีม ของแต่ง
เอาดิมาถืออย่างเงี้ยกระเป๋ามาน้ำ
นะ รถสุดยังนี่
อย่าง
รถ
รถไป
หกล้อ
ยัง สองสามวันนี่เลยจ้ะ
เออ
ดูครับสภาพเสียโดม
มาจะเกี่ยรถก่อนไปเลย
พี่ชายมาส่ง
นี่ตะแก
โอ้ยคนแม่งเลยว่ะ
อะไรครับของเสียโดมต่ำก็มาดูตรงนี้
ลงคลิปไปมันตัดเลย
ไม่เป็นไรเราเป็นหนี้ด้วยกันไม่เป็นไรหรอก เออ
กูได้ไลฟ์กูกัน
ได้หลายเลย
เท่าไหร่
สรอเท่าไหร่
สามล้านกว่า
กี่ล้าน
สามล้าน
สามล้านกว่า
จะค่ะอันนี้ก็
สามล้าน
ค่ะ เจ๊อันนี้ก็สามล้านสี่ล้านห้าล้านคุณ
ไป บอก ห้าล้านผมห้าล้าน ผมเป็นหนี้ห้าล้านพี่ดมเป็นหนี้ สามล้าน เราก็นี่ครับไม่ค่อยมีตังค์หรอก เป็นหนี้เขา
ซื้อไหม
อ๋อลงคลิปท่าไพ่มันเลยหอดดูหอดแห้ง
อะไรครับของผัวไม่ต้องดูไปดูของเมียนะครับ คลิป
แก้ว
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่ได้พอกันโดนหรอเป็นเดือนเหรอ
พอดี ไม่ได้รักนัดกันเลยนะ
มาพอ
โอ้ย
เนี่ย
Happy birthday เพื่อนรัก
โอ้ ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อะไร
โอ้ที่ซื้อเค้กมาให้มือนั้นโอ้ย
เดี๋ยวไปอยู่บ้านจักเสีย
บ่อยู่บ้านเว้ย
บ่อยู่
เอาไอ้นุ่นอู้สู่อีหลีว่ะ
ก็บ่บอกเด้ว่าสินอนอยู่บ้านเนาะ
ตื่น
โอ้มื้อนั้นฮอดบ้านจักโมงวะ
ตื่นสายนำ
ทักไปหาไม่ยอมอ่านด้วยแหละตอนทักไปถามอ่ะ
เออใช่ไม่ได้อ่านถ้าอ่านก็ได้มา
ถ้าตอบว่าเออตอนเช้ามาก็ได้ อยู่บ้านกี่โมงกี่โมงกับบ่ยอมบ่ยอมตอบ
ถ้าหนึ่งว่ามันสิอยู่ยามมื้อแลงสิพามาสองอยู่บ้านเนาะวันเกิด
ถ้าอยู่ก็อยู่ได้นะเที่ยวนั้นน่ะ
ไปแล้วเพิ่นว่า
เที่ยวนั้นถ้าอยู่ก็อยู่ได้เพราะ
เพิ่น
เจ้าตำรวจมาถาม
ว่ามันมาสามคัน
ทัก
เอฟซี มาถาม
ทักมาอีกเทื่อนึงกำลังจะออกจากบ้านเพิ่นวะ
รถที่ดิ
ทางหลวง ทางหลวงบอกเอาเงิน
อืม
รถเกี่ยวรถเกี่ยวของสับปะรดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวว่า
สองแสน
สองแสน
ซ่อม
ซ่อมอีกประมาณเท่าไหร่
คิวคิวใครขับนี่
นี่
ซ่อมอีกประมาณเท่าไหร่
สองแสนอย่างรู้เลยถ้าซ่อมอีกสองแสน
สี่แสน
รู้เลยแหละ
เป๊ะเลย อันนี้เอาอะไรรถไปเลยบอกไป
นายรถเรา
คันไหนคันเก่า
คันเก่าเอาคันเก่าตัวเดินพังหมดเลยอ่ะ
ไอตัวที่เรารื้อนั่นนะตัวนั้นนะ
นับหนึ่งใหม่อีก ทำใหม่หมด
ครับมันคุยโอเคใช่หรอ
อืม
เมื่อไรเราจะได้ข้าวกันได้กินกันนี่ เราต้องเสียสละหยุดสักเที่ยวหนึ่งไหม
อย่าว่าถอหาเงินใส่งวดก่อนถอดแต่นี่งวดรอดบ่รอดก็
งวดก็ว่าแล้วใส่หนีเขาน้ำนี่
โอ้ยจะคุยได้เป็นอย่างเขาเป็นเจรถพ่วงนี่
โอ้
นี่นะพี่น้องได้เงินหลายละอักนี่ทำทาทอมโตนี่
อย่าเอิ้นเจ้ถอ
แลนเที่ยวละหมื่นเที่ยวละหมื่นนี่
ดูว่าโอ้โห ดูข้อมือ
หายหมดแล้วนี่หายหมดแล้ว
อันนี้ถอดเสียงเจ้านี่ว่าไม่ยังดอกไม่ได้จำนำดอกถอดเสียงเจ้านี่
ดูนะครับไอ้นี่
เจ้าคือเว้าดูดี
ไอ้คลิปนี้นะครับเรามา
จะโดนเว้าดูดีมากเลยอ่ะ
เรามาเปรียบเทียบหนี้กันนะครับว่าใครจะเยอะกว่ากันนะครับ สรอกับผมเนี่ย
เจ้าหน่อยเลยจำนำเกือบ <laughs> ใส่สกอร์ต่อไปสิใส่ซากดาว
ใจสกอ
โอ้มาเกิลดิ
อืม
บอกให้เมียซื้อให้ใหม่ก็ไม่ซื้อ บอก
ไปไหนอยู่น้อง
บอกว่า
อืม
ประหยัดนะ
ไม่ต้องใส่หรอกใส่แบบนี้แหละดีแล้ว
รู้จักประหยัด
ยางก็พอยางงวดก็ ปัดเขาปัดแล้วปัดอีก
แต่งวดรถเนี่ยเขาตามแล้วตาม
เขาให้ส่งวันที่ห้าใช่ไหมนี่วันที่เก้า
อ่ะ
ปัดแล้วปัดอีกอยู่นั่นแหละ
อันนี้วันที่สองยังไม่ได้ส่งเลยวันที่เก้านี่ งวดวันที่สองเลย
แล้วรถเกี่ยวงวดตอนไหนปี
รถเกี่ยวปีหน้า
แล้วเกี่ยวเกี่ยวเขาเลี้ยวเกี่ยวเขาเลี้ยวต้องจ่ายเขาอีก
อันนี้งวดรถตู้ใช่ไหม
แล้ว
งวดรถตู้
ต้องเกี่ยวเขาธันวาต้องส่งเขาอีกห้าแสน
โอ้ เขาผ่านไปผ่านมาเขาคงจะงงอ่ะ
คือตกใจ
พวกนี้มันบ้า
เฮ้ยมึงนี่มันเป็นบ้าอะไรถึงโทรศัพท์
ข้างมาแต่เจรถเที่ยว เจรถเที่ยว
ผมมองได้ด่า ผมยืมทายผมได้เงินโอ้ยประมาณนี้ แต่ก่อนเคยอย่างนี้แหละเฮ้ยมึงถ่ายอะไรมึงเป็นบ้าหรือเปล่า
กินฮอดหมู่บ่เห็นหมู่กินข้าวอยู่บ้านกินฮอดบ่
คิดฮอดแห้งแต่เราก็อยาก
เฮากินเน็ตกินแซ่บๆอยู่นี่บ่ไปหาจักเที่ยเลย
มื้อหน้าหนาวันที่เจ็ดเออกลับมารอบวันที่เจ็ดเนาะจะต้องฉีดวัคซีนวันที่แปดเนาะขออยู่บ้านเขาไม่อยู่แหม
อือ มึงไปบ้านในนุ่นกันเนื้องัวตั้งห้าโลเนาะกิน
แล้วแล้วไปฉีดวันนี้หมอว่ายังไงบ้าง
มึงกินอยู่บ้านนี่
หมอพยายามไม้ตรงวันนะอย่าเลื่อนบ่อย
วัคซีนอิหยัง
เดี๋ยวจะ
หมากัด
ให้หมากัดน่ะนะ
มากัน โมเมน
หมาเป็นบ้าล่ะหมาตัวนั้น ติดนำคนครับบ่เป็นคนติดนำหมา
เอาพี่น้อง นี่ละทักทายกันว่าได้เห็นกันดนละเห็นตรวจทางทางสวนกันพอดีจ้ะบ๊ายบายจ้า